แต่เดี๋ยวจะไปล้างแบบร้านบ้านๆเลยนะครับ ราคาแบบไม่แพงมากอะ่ะ ไม่รู้จะเกลี้ยงมากไม่รู้นะ นี่เวฟเวิร์ฟนี่โอ้โหล้างใหม่เอี่ยมเลย รถผมก็คล้ายๆเวฟน่าจะล้างได้อยู่ หลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะครับ รถผมมันจะเงาแค่ไหนเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะวันนี้อยู่กับผมฟีนมนัสเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วผมจะเอารถของผมนะครับ ไปล้างดูดิ คือสภาพไม่ไหวแล้วนะ ชิวเละนี่ตรงนี้นี่เละมาก เละมาก คือก่อนหน้านี้ผมล้างมาได้วันเดียวใช่ป่ะ แล้วก็ไปลุยทริปสั้น ๆ มานะครับ คือแบบเละมากรถแบบโคตรเละเลย ดูดิเครื่องนี่ฝุ่นโหวาดหัวใจได้ทั้งคันอ่ะ นี่แน่นี่แน่วาดหัวใจอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ คือเละมากบางโคลนหลังก็เละ นี่ตรงนี้กันดีดก็เละ ท่อก็เละ ป้ายก็เละ นี่ท่อแบบโหโคตรเละนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมอยู่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ มันไม่ได้มีที่ล้างรถให้อ่ะ คนที่อยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์น่าจะเข้าใจนะครับ ความรู้สึกของผมตรงนี้แต่เดี๋ยวจะไปล้างแบบร้านบ้านๆเลยนะครับ ราคาแบบไม่แพงมากอ่ะ ไม่รู้จะเกลี้ยงบ้างไม่รู้นะ โอ้โหน้ำมันก็จะหมดชีวิตโคตรรันทดอ่ะ รถก็เละนะ น้ำมันก็จะหมด แบบเน่ามากเลย แล้วก็ที่ล้างรถก็ไม่มีนะ ตังจะไปล้างแพงๆเหมือนคนอื่นก็ไม่มีเหมือนกันนะ ปกติล้างบิ๊กไบค์นี่แบบเป็นร้านทั่วๆไปนี่หลายร้อยนะครับ แบบผมเคยถามเพื่อนผมนะ ล้างทีแบบ300-400 บาทนะครับ ล้างโซ่ด้วยแม็กด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ไม่ไหวไม่ไหว ผมไม่เหลือขนาดนั้นนะครับ จะล้างบ่อยๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีดูดิ ขณะที่ถ่ายอยู่ฟ้าแบบยังมาเป็นก้อนขนาดนี้นะ ล้างเสร็จดีไม่ดีฝนตกมาอีก เดือดร้อน ไปเดี๋ยวไปล้างรถกันดีกว่า นี่นะ เดี๋ยวจะไปล้างร้านใกล้ๆนี้นะครับ คือเนี่ยเป็นเวรเป็นกรรมของคนที่อยู่คอนโดนะครับ คือแบบต่อให้คุณอยู่คอนโดราคาแพงแค่ไหนก็แล้วแต่คุณไม่สามารถล้างรถได้นะโคตรแย่เลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบคอนโดแบบหลัก10 ล้านอะไรอย่างงี้จะมีที่ล้างรถให้หรือเปล่านะ แต่ที่ผมอยู่คือไม่มีนะครับ อย่างเฟลและรถแบบเน่ามากอะไอเราก็เป็นคนรักรถใช่ไหมเห็นรถเน่าๆเราก็ทำใจไม่ได้อะพอทำใจไม่ได้เราก็ต้องไปหาร้านล้างข้างนอก แล้วจะล้างบ่อยๆ แบบไปล้างแบบ ร้านล้างบิ๊กไบค์โดยเฉพาะเลยครั้งละ300-400ก็ไม่ไหวนะครับ ในขณะที่แบบล้างมาเสร็จไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ นี่ถ้าผมไปล้างแบบร้านแพงๆนะครับ แบบ300-400ขัดโซ่ขัดแม็กด้วยอะไรเงี้ย แล้วถ้าล้างมาเสร็จฝนตกปุ๊บนี่โอ้โหเศร้าเลยนะ ชีวิตอย่างเศร้า ผมก็เลยเลือกที่จะไปล้างแบบร้านบ้านๆนะครับ ร้านแบบไม่ได้แพงอะไร น่าจะไม่ได้แพงอะไร เพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบเขาล้างรถยนต์ล้างรถมอไซค์เล็กอะไรเงี้ย น่าจะราคาแบบพอถูพอไถนะฮะ จะรับล้างบิ๊กไบค์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปกติร้านล้างรถเล็กบางร้านเนี่ยเขาไม่ได้รับล้างบิ๊กไบค์นะเพราะว่าเขากลัวแบบฉีดหม้อนงหม้อน้ำล้มอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนจะล้างหรือว่าจ่ายเงินอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องบอกเขานิดนึงนะว่าแบบ ห้ามฉีดไปตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแบบล้างเสร็จแล้วมันจะ สดใส ไฉไลหรือเปล่านะผมกลัวล้างไม่ค่อยเกลี้ยงเหมือนกันอยู่ไหนนะเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ๋อตรงนู้น นี่ล้างรถผมเคยขับผ่านแต่ยังไม่เคยล้างร้านนี้เลยนะ เคยขับผ่านอย่างเดียวฮึบฮึบโอ้โหรถอย่างเยอะ รับล้างปะวะ รับล้างไหมครับพี่ ครับผม ข้างป้ายแดง เฮ้ยชึบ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  นี่เห็นปะเขาล้างเนี่ยมีเวสป้ามาล้างอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะนี่เวฟเวิร์ฟนี่โอ้โหล้างใหม่เอี่ยมเลย รถผมก็คล้ายๆเวฟน่าจะล้างได้อยู่ เตรียมรถให้เรียบร้อย โอ้โหดูดิคากแบบ เกินจะเยียวยาผมรับไม่ได้ก็เลยแบบเอามาล้างก่อนนะ นี่นะตอนนี้ก็ส่งถึงมือคนล้างแล้วเดี๋ยว มาดูกันหลังจากนี้นะว่าล้างออกมาจะเป็นยังไงนะ แต่ผมเตรียมอุปกรณ์อะไรบางอย่างมาด้วยแหละเดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวผมน่าจะต้องทำอะไรเองสักอย่างนิดนึง เค เดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
นี่ครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย150 บาทเงาแวบเงาแวบบอกเลย ก็เขาทำการล้างน้ำยานะครับแล้วก็มีล้างน้ำเปล่าแล้วก็มีขัดเงาให้ สวยๆแต่เดี๋ยวผมว้าไปทำอะไรนิดนึงดีกว่า ผมเตรียมอุปกรณ์มาทำเองนะครับเพื่อความสวยงามของรถเราเดี๋ยวไป นี่นะครับตอนนี้ผมวาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับก็คือเมื่อสักครู่เนี้ย ผมไปล้างมาแล้วนะครับเรียบร้อยจ่ายไปทั้งหมด150 บาทเนาะเขาก็ทำการล้างน้ำยานะครับแล้วก็ฉีดสิ่งปฏิกูลออกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้นะฮะแล้วก็มีการเคลือบเงาแต่ว่าทีเนี้ยผมยังไม่พอใจ ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาทำเอาเองนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยเขา150 บาทอะได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะดูก็เงาในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเงาแบบไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาทำเองอยู่ไหนวะ นี่นะครับผมก็เลยเตรียมน้ำยาเคลือบสีรถมาใช้เองเลยเป็นน้ำยาเคลือบสีรถยนต์นะแต่ว่ามันใช้ด้วยกันได้เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะครับรถผมมันจะเงาแค่ไหนเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็ผมเคลือบสีด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าที่ร้านเนี่ยผมไปล้างมาด้วยราคาแบบ150 บาทเนาะจริงๆก็สะอาดนะสะอาดนะครับ150 บาทนี่ล้างถือว่าสะอาดเลยก็เงาด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้เคลือบสีมาให้ครับเราก็ต้องมาเคลือบสีเองเนาะวิธีนี้ก็ เป็นเวรเป็นกรรมที่คนอยู่คอนโดก็น่าจะต้องใช้วิธีนี้กันนะครับเพราะว่าอยู่คอนโดมันใครบอกอยู่คอนโดแล้วชีวิตดีชีวิตมีความสุขนะครับผมบอกเลยว่า มันไม่สามารถตอบโจทย์คนที่จะล้างรถได้นะอยู่คอนโดเขาไม่มีที่ล้างรถให้นะครับ ก็เลยต้อง ไปล้างข้างนอกนะครับ150 บาทแล้วก็เคลือบเอง คือสาเหตุที่ผมต้องมาเช็ดแล้วก็เคลือบเองนะครับเพราะว่ามันจะมีบางจุดนะฮะที่ร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้ล้างละเอียดมากๆให้นะครับ เราต้องมาเช็ดแล้วก็เคลือบเอาเองนะเพราะว่าในร้านเนี่ยเขาจะฉีดแค่สิ่งปฏิกูลที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าให้นะครับส่วนซอกเล็กซอกน้อยอย่างแบบเราเป็นคนขับอะเรารู้ใช่ไหมว่ามันมีซอกตรงไหนบ้างใช่ไหมเนี่ยมันจะมีตามซอกคอท่ออะไรเงี้ยเราต้องมาเช็ดเอาเองนะครับแล้วก็เนี่ยพวกตรงเนี้ยเราก็มาเคลือบเอาเอง เนี่ยเคลือบเองก็เงาอยู่ใช้ได้กับงบ150 บาทเนาะ ถ้าถามว่า150 บาทนี่ล้างได้เงาไหมถูกใจหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าโอเคนะครับใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือต้องล้างเองหมดเลย น่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะ โอเคตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วเคลือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับใครที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด like กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปแล้ว ฟ้ามาแล้วเพิ่งล้างรถเสร็จ นะโอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ